หลายคลิปก่อนหน้านี้เราได้นำฮอร์โมนนมสดเนี่ยมาใช้บำรุงพืชผักให้โตเร็ว เดี๋ยววันนี้เรามาทำฮอร์โมนนมสด แล้วมาดูการนำไปใช้กันนะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์นะคะ อันแรกเลยก็คือนมจืด1กล่องค่ะ จะใช้นมโคยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ในนมโคเนี่ยนะคะจะมีธาตุอาหารหลักที่พืชต้องการก็คือธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียมค่ะ ตัวที่2นมเปรี้ยวค่ะ เราจะใช้ครึ่งขวดนะคะ ในนมเปรี้ยวเนี่ยจะมีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสซึ่งเป็นตัวช่วยย่อยสลายนมสด เพื่อที่จะเป็นอาหารของพืชได้ค่ะ ตัวที่3เป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะ เราจะใช้ปริมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายแดงเนี่ยจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีขวดค่ะ ถ้วยผสมแล้วก็กรวยค่ะ เรามาดูวิธีการทำนะคะ อันดับแรกเลยเราก็เทนมจืด1กล่องนะคะ ใส่ในถ้วยผสมก่อนค่ะ ใส่นมเปรี้ยวลงไปครึ่งขวดค่ะ ต่อไปเราก็ตักน้ำตาลทรายแดง ใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เทส่วนผสมทั้งหมดลงไปในขวดค่ะ ปิดฝาให้แน่นแล้วเขย่าให้ส่วนผสมเข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่าลืมเขียนวันเดือนปีที่ทำด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาฮอร์โมนนมสดนะคะ ไปวางไว้ในที่ร่ม ไม่ให้โดนแดดค่ะ เราจะหมักฮอร์โมนนมสดไว้จนครบ3วัน ถึงจะนำไปใช้ได้ค่ะ ในแต่ละวันเราจะคลายฝาขวดออกทุกวันนะคะ เพื่อให้แก๊สออกมา เราจะปิดฝาแล้วก็กลับขวดไปมา เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ทำแบบนี้ทุกวันค่ะ การนำไปใช้ เราจะใช้ฮอร์โมนนมสด 10 ซีซี ต่อน้ำ 1 ลิตรค่ะ เราจะผสมกับน้ำ เสร็จแล้วก็นำไปพ่น หรือรดทุก 3 วันค่ะ เทส่วนผสมใส่ขวดฟอกกี้แล้วนะคะ แล้วเราก็นำไปใช้กับต้นไม้ได้เลยค่ะ ฮอร์โมนนมสดนี้นะคะ จะนำไปใช้กับพืชผักได้ทุกชนิดค่ะ จะทำให้พืชผักเนี่ยที่เราปลูกเนี่ยเจริญเติบโตเร็ว แล้วก็มีลำต้นที่แข็งแรง อวบอ้วน ไม่หักเปราะง่าย และทำให้ใบเนี่ยกรอบ แล้วก็มีสีเขียวสดด้วยค่ะ อย่างเช่นผักกาดขาว ผักบุ้งจีน กวางตุ้งเบบี้ วอเตอร์เกรส และถั่วฝักยาวก็ใช้ได้ผลดีค่ะ สำหรับต้นกล้าของผักนี้นะคะ เราจะเริ่มพ่นฮอร์โมนนมสดเนี่ย เมื่อต้นกล้ามีอายุประมาณ 5 วัน สังเกตดูว่ามีใบจริงประมาณ 3-5 ใบค่ะ สำหรับพวกไม้ดอกไม้ประดับเนี่ย เราก็จะใช้ฮอร์โมนนมสดพ่นได้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นคุณนายตื่นสายเนี่ยนะคะ ฮอร์โมนนมสดเนี่ยจะช่วยให้ต้นและใบแข็งแรง และออกดอกดกด้วยค่ะ ต้นนี้คือไทรด่างค่ะ พ่นฮอร์โมนนมสดเพื่อทำให้ใบมีสีสันสวยงามค่ะ นอกจากนี้พวกสับปะรดสีกับเคราฤาษีเนี่ย เราก็ใช้ฮอร์โมนนมสดพ่นให้ด้วยค่ะ จะสังเกตได้ว่าคลิปไอเดียตกแต่งเคราฤาษีก่อนหน้านี้ สับปะรดสีที่เราวางไว้บนตะกร้าเนี่ย ใบจะมีสีเขียวค่ะ แต่หลังจากที่เราเนี่ยใช้ฮอร์โมนนมสดพ่นให้ทุก 3 วัน ตอนนี้ใบก็เปลี่ยนสีมีสีสันที่สวยงามมากค่ะ ฮอร์โมนนมสดที่เราทำนี้นะคะ เราสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานประมาณ 1 เดือนค่ะ ควรจะเก็บไว้ในที่ร่ม และก่อนใช้อย่าลืมเขย่าขวดด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ